พี่คือผมเห็นสาวคนหนึ่งนี่เขาแบบว่ายืนรอลิฟต์อยู่ครับพี่
รออยู่ลิฟต์เหรอ
ผมว่า
เห็นข้างหลังนั่นเป๊ะเลยเหรอ
คือสวยจากข้างหลัง
สวยจากข้างหลังเลยเหรอ
แต่ผมว่าข้างหน้าก็สวย
ลองมาดูไหม
เขาช้าเลยเดี๋ยวลิฟต์มานี่ไงลิฟต์มาแล้ว
ไปดีกว่าไปเร็วรีบมาเร็วรีบไป สวัสดีครั
พี่สวัสดีครับ
บโอ้โห
พี่พอจะมีเวลามาทำภารกิจ close up white now ยิงมุกยิงฟัน
กับผู้หญิงยิงเรือได้ไหมครับง่ายๆฮะ
สั้นๆง่ายๆนะฮะ
โอเคโอ้ว่าไง
โอ้โห โอเคแบบนี้นะครับไปพบกับภารกิจแรกเลยฮะภารกิจยิงมุกครับ
ยิงมุกครับ
ด่านยิงมุกกับ Close Up white now นายท็อปกับภารกิจยิงมุกชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท เพียงแค่ท็อปปล่อยมุกตลกจนสาวสวยหลุดขำ โชว์ฟันขาววิ้ง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทเป็นของท็อปทันที แต่ถ้ามุกของนายท็อปฝืดซะจนสาวสวยเก๊กซิมหุบยิ้มไม่เห็นฟัน เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท เข้ากระเป๋าสาวสวยไปเลย
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
แขค่ะ
พี่แขกกลัวอะไรมากที่สุดครับในชีวิตนี้
นกอ่ะ
นกเหรอพี่ทำไมฮะ
เคยตอนเด็กๆเคยโดนนกลุมจิกอ่ะ
ลุมจิก
ใช่
แล้วพี่แขรู้ไหมว่าท็อปกลัวอะไรมากที่สุด
อะไรอ่ะ
ท็อปกลัวตัวเองเวลาที่ท็อปดูกระจกพี่
อะไรอ่ะ
กลัวตัวเองไม่รักเขาอะจิ กลัวตัวเองไม่รักเขาอะจิ พี่แขก็ยิ้มโชว์ฟันขาววิ่งแบบนี้เนี่ยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับจาก Close Up White Now ภารกิจยิงมุกยิงฟันนะครับเงินรางวัลเลยตกมาเป็นของผมว่า <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรฮะยังมีหนึ่งภารกิจด้วยกันครับภารกิจนี้นะครับพี่แขมีชื่อว่าภารกิจยิงฟันครับผม
ด่านยิงฟันกับ Close Up white now นายมะตูมกับภารกิจยิงฟัน ด่านนี้มีเงินรางวัล ห้าร้อย บาท มะตูมกับสาวสวยจะต้องดวลยิงฟันขาววิ้งทันใจ ถ้าใครฟันขาววิ้งกว่า รับไปเลยเงินรางวัล ห้าร้อย บาท
หนึ่งสองสามวิ่ง ซาปทุมขาวกว่างี้เงินรางวัลห้าร้อยบาทตกเป็นของมะตูมคนเดียวเคล็ดลับง่ายๆของมะตูมนะฮะพี่แขกครับผมแน่นอนครับเพียงแค่ใช้ Close Up White Now แค่ครั้งเดียวขาววิ้งทันทีที่ใช้แน่นอนครับพี่แขกรับไปเลยครับกลับไปใช้นะฮะ